สวัสดีค่ำวันศุกร์นะครับ เดี๋ยวจะปล่อยน้องๆเที่ยวนะครับ <laughs> ไม่เที่ยว ปล่อยน้องๆเดินเล่นนะครับ ก่อนเดินก็เดี๋ยวต่อตีซีกับเขาก่อน เอ๋ไงจ๊ะ บัวลอยนะครับ อืม เดี๋ยวเข้ามาเดินมาให้แมวเลียเขาก่อนเนาะตีซี ไลซีนนี่ <coughs> เป็นแมวเลียที่ไม่ต้องห่วงนะครับ น้องน้องทานได้ อาจะไม่ได้มีปัญหากับไตเขานะครับ เป็นแมวเลียที่ค่อนข้างอะไรเป็น เพิ่มภูมิเพิ่มภูมิ ให้น้องนะฮะ เดี๋ยวไปดู เจ้าเอ๋ วัว วัวนี้ดูน่าจะเข้าหายากในบางจังหวะนะครับ แมวขี้อาย เอ๋ แต่ว่าถ้าลูบแล้วเพลอครับ นี่ก็หลังจากให้แมวเลียแล้วนะครับ ก็ ลูบน้องฮะ ช่วงทำความรู้จักเหมือนเดิมครับ แต่พฤติกรรมเขายังเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ในโรงเนี่ยลูบได้โก่งก้นมีเพลอนะฮะ อ้อนมีเพลอได้เลยฮะ แต่ว่าพอไปข้างนอกไปเขาเดินเล่นแล้วเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ได้อยากเข้าหาเราแหละ แล้วพอไปพอจะไปจับเขาหนี แล้วพอเราจะตามจับนี้เขายิ่งหนีหนักเลยฮะ ยิ่งช่วงเวลาจะเขาเข้ากับเข้าห้องพักนี่โอ้โห มีขู่ เอ๊ะ นี่เหมือนกันเนี่ยแรกๆเขาจะหนีก่อนครับ เนี่ยหนี หนีก่อน แต่ว่าพอได้รูปปุ๊บก็จะมีเพลอนะครับ เนี่ยเพลอละ รูปเราก็เพลินเลย เริ่มร้องเรียกให้ให้ลูบแล้วฮะ จ๋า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 โอ้นี่วัวก็เรียกนะไปเล่น เขาเนี่ยต้องลูบลูบให้เขาสนิทกันอ่าลูบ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  อืมหืมวัวนี่มีงับงับนะ เป็นแมวแบบมีงับงับด้วย งับเป็นบางจังหวะไม่รู้ว่างับหมันเคี้ยวหรืองับอะไรนะฮะ เอ๋อ โอ้นี่กระโดดตามขึ้นมาให้ลูบ อืมอ๋ออ๋ออ๋อ อ้อน อ๋อตัวนี้ ทูน่าด้วยทูน่าด้วย ทูน่าด้วยทูน่าด้วย นี่สังเกตชอบแนวๆใกล้ๆโคนหางนะครับ โอ้โหตัวมือ <laughs> ยืดมาสุดฤทธิ์ อืม อาจจะข้อดองต้องขอเวลาใช้เวลาเขาในช่วงเขาอยู่ในห้องนี้เยอะหน่อย จ้า ตัวแรกที่วิ่งออกมาเหมือนเดิมนะครับ บัวลอย วิ่งได้ก็ขึ้นที่สูงเลยฮะ สองพี่น้องนะครับ วัวกับทูน่าออกมาแล้ว